จื้อโฮมสเตย์ จื้อโฮมสเตย์หยังครับ
บ้านคุณย่าโฮมสเตย์ค่ะ
เป๋นจาใดว่าใจ๊จื้อคุณย่า
เพราะว่ามันเป๋นบ้านของย่าเนาะ เป๋นบ้านเก่าค่ะ
อ๋อ อันนี้เป๋นบ้านเก่าเลยแม่นก่อ
เจ้า เป๋นบ้านเก่าแล้วเอามารีโนเวทค่ะ
หลังนี้นะ
เจ้า
อ๋อ แต่เดิมก็เป๋นบ้านอย่างอี้เลย
แม่นละค่ะ
แล้วในนี้มีกี่ห้องอะ
มีแค่สองห้องเจ้า
มีสองห้อง อยู่จั๊นบนจั๊นลุ่ม
อยู่จั๊นบนเนี่ยค่ะ
และนี่คือเดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปนี่จั๊น อันนี้เป๋นบริเวณตางลุ่มเนาะ
ค่ะ บริเวณตางลุ่มมีเนี่ยค่ะ
อันนี้เป๋นบรรยากาศตี้ตรงข้ามกับบ้านฮิมน้ำโฮมสเตย์ของแม่หลวง เส้นใหญ่นี่อยู่ใก้กั๋นเนี่ย <laughs> เออ อันนี้บรรยากาศเนาะ อันนั้นเป๋นใผ
อันนี้แฟนเจ้า
อ๋อ สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ จื้ออ้ายหยัง
อ้ายแดงค่ะ
อ้ายแดงเนาะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยทั่วไปเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้คือเจ้าของบ้านจะนอนตังลุ่ม
ครับ ลูกค้า เจ้าของบ้านจะนอนตังลุ่ม
เจ้า
อ๋อ แล้วจะอยู่ตวยกั๋นกี่คนเนี่ยต๋อนเนี้ย
อยู่ตวยกั๋นต๋อนนี้มีห้าคนค่ะ
มีห้าคน
เจ้า มีคุณย่า แล้วก็มีลูกสองคน
อ๋อ
แล้วก็แฟนเจ้า
อ้ายแดงก็อยู่ตวยกั๋นลุ่มๆ หมดเลยเนาะ
ค่ะ
แต่ปาผมไปผ่อตังบนบ่
เจ้า
ปา
อันนี้จะมีรองเท้าหื้อลูกค้าเดินเล่นต๋ามฮิมธารเนี่ยเจ้า
อ๋อ เวลาสามารถใส่เกิบ
เจ้า
ไปเตียวแอ่วได้เนาะ
ค่ะ
อุ้ย อุ๊ย อันนี้ขึ้นมาในเบอร์โทรศัพท์นี่ บ้านคุณย่าโฮมสเตย์ ถ้าเป๋นคนเมืองก็บ้านแม่อุ้ยแต่เนาะ
เจ้า บ้านแม่อุ้ย
095-687-9673
เจ้า อันนี้ก็จะ
โอ้ ขึ้นมาตังบน
ค่ะ
โอ้ อันนี้เป๋นมุมกิ๋นข้าว
มุมนั่งเล่นกิ๋นข้าวค่ะ
แล้วนี่
อันนี้ก็จะมีโต๊ะบอล
โต๊ะบอล
ค่ะ หื้อลูกค้าเล่นเนี่ยเจ้า
สำหรับมีละอ่อนคนใหญ่ตี้
เจ้า เล่นเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นมุมโซฟานั่งเล่น แล้วก็มีมุมกาแฟค่ะ แล้วก็ของเฮาก็จะมีกาแฟสดหื้อตวย มีเครื่องชงกาแฟแบบอัตโนมัติเจ้า
อ๋อ
ค่ะ เนี่ยเป๋นแบบอัตโนมัติ
กาแฟของตี้นี่เนาะ
กาแฟของแม่กำปองเจ้า
แม่กำปอง
ค่ะ
อัตโนมัติ
เจ้า เป๋นเนี่ยค่ะ เอา อันนี้ก็ใส่ เอาผงกาแฟใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาน้ำใส่ตรงนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วก็แค่เสียบไฟแล้วก็กด
กดเลย มันตึงลงมาหื้อเรียบร้อยเลย
เจ้า มันตึงลงมาหื้อเลย
อ๋อ
ค่ะ ถ้าบางคนก็บ่ชอบก็มี 3 in 1 ตวยอะเจ้า
ครับ
ค่ะ
ถ้าคนบ่ชอบนี่นะ
ถ้าคนบ่ชอบกิ๋นกาแฟดำ กาแฟอันนี้ก็มี 3 in 1 แล้วก็มีโอวัลตินเนี่ยค่ะ มี
ครับ
ค่ะ
อันนี้บริการห้องนี้ฮับได้กี่คนครับ
ห้องนี้จะพักได้สี่คน แล้วก็แหมห้องจะสองคนเจ้า แต่ว่าสูงสุดก็ได้แปดคน
แปดคนบ้านหลังนี้นะบ้านย่าโฮมสเตย์
เจ้า ต้องเสริม
ต้องเสริม
ห้องละหนึ่งฟูก
ครับ
ค่ะ
เข้าไปดูในห้องก่อนตี้แขกจะเข้ามา ได้ก่อน วันนี้แขกเข้ามาพักเนาะ
ค่ะ วันนี้
กี่คนนี่
วันนี้มีหกคนค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นห้องเตียงคู่นะเจ้า
ครับ
โอ้ อันนั้นไฟ
อันนี้เป๋นห้องเตียงคู่อันนี้เป๋นห้องแอร์ตวย
โอ้ ไฟ มีแอร์ตวยค่ะ
อ๋อ อันนี้มีห้องแอร์ตวย
เจ้า
บ้านคุณย่าจะมีห้องแอร์ตวย
จะมีแอร์ทุกห้อง
อันนี้เป๋นเตียงกู้สี่คน และห้องน้ำ
ค่ะ
นี่ก็ห้องน้ำเปิ้น มีห้องน้ำ ขอผ่อหน้อยเนาะ
เจ้า
นี่ห้องน้ำก็มาตรฐานอยู่แล้วครับ
แล้วก็ห้องเครื่องใช้ก็จะมีเตารีด มีเครื่องหนีบผม
ครับ
มีแอร์ มีอันไดร์เป่าผมเนี่ยเจ้า
มีหื้อพร้อมเลย
แล้วก็มีรองเท้าแตะใส่ในห้อง
ผมว่านี่ระดับโรงแรมนี่
เพราะว่าเมื่อก่อนน้องก็เกยทำงานอยู่โรงแรม
อ๋อ ถึงว่า
ก็เลยเอามาใช้ในจากประสบการณ์นะเจ้า
ครับ
ค่ะ
โอ้ อันนี้ระดับโรงแรม
<laughs>
มาตรฐานโรงแรมเลย ค่ะ มีจ้อง มีเกิบ
มีเกิบ
มีเครื่องเตารีด เครื่องใช้สระผม จากตี้น้อง อันนี้อธิบายเลย
ค่ะ แล้วก็ห้องนี้วันนี้เพราะว่า วันนี้มีละอ่อนนะเจ้า น้องก็เลยเตรียมของใช้สำหรับเด็ก
อ๋อ
ละอ่อน 2 ขวบ
ครับ
อาจจะต้องใช้อ่างเอี้ยค่ะ แล้วก็ครีมอาบน้ำ แล้วก็ที่รองชักโครกของเด็กเอี้ย เจ้า
พร้อมเลย
ค่ะ
อี้แสดงว่าน้องถามด้วยว่าลูกค้ามีคนละอ่อนนี่มา
มีละอ่อน 2 ขวบวันนี้ค่ะ บางคนก็อาจจะต้องได้ใช้
ครับ ค่ะ มีเตรียมไว้หื้อเรียบร้อย
เจ้า แล้วก็มีเก้าอี้ทานข้าวเด็ก อ๋อ หื้อตวย
น่าฮักดีอะ เตียงนี่ก็น่าฮักดีเนาะ
เจ้า
เออ แล้วนี่มีเตียงสำหรับละ เก้าอี้สำหรับละอ่อนตวย
เจ้า เก้าอี้สำหรับเด็ก
เออ ว่าเข้าท่าขนาดเลยเนอะ มองว่าคุณย่าโฮมสเตย์นี่นะ บ่ธรรมดา ระดับมาตรฐานโรงแรมเลย
<laughs>
อันนี้ห้องแหมห้องนี่ก็เหมือนกั๋น
อันนี้จะเป๋นห้องเตียงเดี่ยวสำหรับ ครับ สองคนค่ะ
ครับ
มันก็จะเหมือนกั๋น แต่ว่าห้องนี้จะพิเศษหน่อย จะมีลำโพงหื้อ
มีลำโพง
ลำโพงบลูทูธเจ้า
ของมาร์แชลก่อน
เจ้า มาร์แชล แต่ว่าห้องนั้นก็จะมีอยู่ค่ะ ก่ำลังเดินทาง
เออ
ก่ำลังสั่ง
สองห้องมีแอร์เหมือนกั๋น
ค่ะ มีแอร์เหมือนกั๋น
มีอุปกรณ์
มีอุปกรณ์เหมือนกั๋น
เหมือนกั๋น
เจ้า
เครื่องสระผม ไดร์ผม
เจ้า
มีพัดลมหื้อแหมต่างหาก
ค่ะ
ห้องน้ำก็เหมือนกั๋น
เหมือนกั๋น
โซฟาหื้อนั่งตวย
เจ้า ห้องนี้จะมีโซฟาตวย
โอ้ อันนี้บ่ธรรมดาแล้วครับ แล้วบ่ธรรมดาอี้ คิดเป๋นหัวหรือคิดเป๋นคน
คิดเป๋นหัวค่ะ
หัวละ
ช่วงนี้จะอยู่ที่ 650 บาท อ๋อ รวมอาหารเช้า
650 บาท ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับปี้น้องจาวบ้านไปแหม 100 บาทเดียว
เจ้า แต่ว่าถ้าช่วงตุลาถึงกุมภาจะอยู่ที่ 690 บาท
ครับ ก็บ่แปงเนาะ
เจ้า
ระดับโรงแรมนี่อะ
ค่ะ ราคานี่ก็ถือว่าเฮาก็อยู่ได้ เปิ้นก็โอเคอะเจ้า
อ๋อ ดี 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 คิดว่าผมว่าอยู่ได้เลยนะเนาะ
<laughs>
เออ เนาะ บรรยากาศเนี่ย อันนี้โดยรวมตังนอกจะเป๋นจาอี้
ค่ะ
แล้วมุมตังนอกนี่ มาอยู่ตังนี้ก็ตี้จอดรถ
ตี้จอดรถได้สามคันเจ้า
ได้สามคัน
สูงสุดค่ะ
สามารถเข้าไปอยู่นี่แล้วก็หันวิวทิวทัศน์เหมือนกั๋น
เจ้า
โอ้ บ่ธรรมดา ติดต่อเบอร์โทรศัพท์หยังครับ
095-687-9673 ค่ะ
เรียนสายกับคุณ
เอื้องได้เลยเจ้า
คุณเอื้องเนาะ
เป๋นตึงแอดมิน เป๋นตึงทุกอย่าง
และอันแสดงมีเพจ
ค่ะ มีเพจ เพจบ้านคุณย่าโฮมสเตย์ได้เลย
บ้านคุณย่าโฮมสเตย์ หมายเลขโทรศัพท์นี่มันก่อ
เจ้า
0956879673
เจ้า
โทรมาได้เลย
โทรมาได้เลย
เปิงอกเปิงใจ๋
ค่ะ
โทรมาได้เลย มาหาคุณเอื้องเนาะ
เจ้า
มีสองห้องเท่านั้น
มีแค่สองห้องเท่านั้น
อ๋อ อันนี้สี่คน อันนี้สองคน
เจ้า
อ๋อ ตอนนี้
สูงสุดก็เสริมได้ห้องละหนึ่งฟูก
แหมหนึ่งฟูก
เจ้า ก็จะมีสูงสุดได้แปดคน
ครับ
ค่ะ
มีต๋ามนี้นะครับ มีของเล่นต๋ามนี้เลย เอาละ วันนี้ขอบคุณคุณเอื้องนักๆ เลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ